สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมใหม่นะครับ Solo Leveling นะฮะคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชานะครับหาตัวละครเก่งๆเนี่ยไปเสริมทีมกันหน่อยนะฮะอ่ะ เป็นเกมที่เป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับอ่ะเล่นอ่ะเชิงแบบเล่นคนเดียวนะครับยังไม่ได้มี พี วี พี หรือว่าเล่น Battle อะไรออนไลน์ขนาดนั้นนะครับอันนี้จะเหมาะกับเล่นคนเดียวไปก่อนนะอ่ะก็ที่ผมมาเล่นเกมเนี่ยก็เพราะผมเนี่ยดูอนิเมะนะครับเรื่อง Solo Leveling มานะครับเลยทำให้ผมเนี่ย เฮ้ยอยากเข้ามาลองเล่นนะครับคล้ายๆกับ Black Clover เลยนะฮะ Black Clover ก็คือดูอนิเมะมาก่อนแล้วก็ไปลองเล่นนะฮะสุดท้ายก็เออมันก็สนุกดีอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอ่าดูอนิเมะมาก่อนนะครับแล้วก็มาลองเล่นนะฮะก็สนุกเหมือนกันอย่างเกมนี้นะครับที่ผมได้เข้ามาลองเล่นนะก็เพราะว่าอ่ะไปดูอนิเมะมานะครับแล้วก็มีความสนุกนะลุ้นไปกับตัวละครพระเอกนะครับที่ช่วงต้นเรื่องเนี่ยนะครับเขากลายเป็นมนุษย์สุดกากของมวล ของมวลมนุษยชาตินะฮะแต่ก็ได้รับนะฮะ อ่าพลังพิเศษนะครับจาก dungeon ที่เขาไปลงมานะครับเลยกลายเป็น hunter แล้วก็อัพขีดจำกัดได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ จักรพรรดิเงานั่นเองนะครับก็ใครที่ไม่ดูก็ไปดูกันได้นะครับเรื่องนี้ผม ให้แนะนำให้ดูนะสองตอนแรกสนุกมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครนะครับที่น่าหากันนะครับในตัวอ่าโอเคในในเกม Solo Leveling เนาะว่าตัวละครอันไหนน่าหาบ้างนะฮะอย่างชเวจงอินเนี่ยผมยังไม่มีโอกาสเปิดได้นะครับก็เดี๋ยวไว้จะเปิดในคลิปนี้ว่าจะได้ไปลองเล่นไหมนะครับอยากลองเล่นเหมือนกันชเวจงอินแต่ดูมาแล้วเก่งนะครับอ่ะ ตัวละครนะครับที่น่ารีหานะครับช่วงแบบต้นเกมเพื่อทำให้ ไอ ดี เราแบบไปได้ไกลนะครับถ้าผมนะสำหรับผมผมแนะนำว่าเฮ้ยถ้ารีได้ตัวละครสองตัวขึ้นไปเนี่ยเริ่มได้เลยนะครับหรือว่ารีได้ตัวละครหนึ่งตัวกับ อ่าอุปกรณ์หนึ่งชิ้นเนี่ยอุปกรณ์ของซอนจีอูเนี่ยนะอ่าอุปกรณ์ของพระเอกอะนะครับหนึ่งชิ้นเนี่ยสามารถ เล่นได้เลยนะครับอ่ะตัวละครที่น่าหานะครับก็จะมีอย่างอ่าเนี่ยแหละนะฮะอย่างตัวเนี้ยนะครับอ่าผมลืมชื่อนะเนี่ยตัวละครเนี่ยน่าหานะครับอ่าตัวเนี้ยน่าหาเดี๋ยวเปิดตรงนี้ดีกว่าเผื่อคนอยากได้ยินชื่อนะครับเนี่ยอย่างตัวละครที่น่าหาก็จะมีซองจีอูนะครับถ้ามีตัวละครเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเอ้ยไปเล่นด่านแบบที่มันอ่าพลังห่างกันไม่มากเนี่ยคือมันจะมีพลังด่านแนะนำให้ผ่านกับพลังขั้นต่ำที่เรามีเนาะบางทีมันอาจจะเกินไปหมื่นหนึ่งสี่ห้าพันเงี้ยเรากลัวเราไม่ผ่านแต่ถ้ามีตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะสร้างโล่ให้นะสร้างโล่ให้กับทีมทำให้สามารถดูดซับ damage ได้ดีด้วยนะครับทำให้เรารับ damage ได้เบามากจริงๆตัวละครเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยซอจีอูนะครับส่วนเอมม่าเนี่ยผมเพิ่งได้นะ ก็ได้มาลองเล่นอยู่นะครับเอมม่าลอเลนตัวละครนี้ ดีนะครับ ตัวละครเขาเนี่ยเปราะนะ แต่ damage เขาหนักมากเลย skill อะ skill cooldown ไวนะครับ damage หนัก อีโบรานี่ยังไม่ได้ลองเล่นนะฮะ ส่วนฮวังดงชูเนี่ยเป็นตัวละครธาตุลมอ่าที่ damage ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีมากนะอ่าถ้าถามผมผมจะชอบแบ็กยุนโฮมากกว่า แต่ตัวละครเนี่ยเขาสามารถ spam damage ได้หลายทีไอไอที่เขาทุบเท้าทุบเท้าเนี่ยมันจะเป็นทางด้าน skill เอ่อจะมีนะครับทางด้าน skill นี่แหละที่เขาจะอ่าทุบเท้าอะไรเงี้ยนะฮะ อ่าแต่ผมยังไม่รู้ว่าดูยังไงนะเออแต่นั่นแหละก็จะมี skill ดีนะฮะส่วนมินฮยองกูนี่เป็นตัว support ที่ดี เป็นตัว support ที่ดีเลยนะ ตัวมินฮยองกูนี่ผมก็เล่นแล้วนะครับทำให้ทีมแบบตีแรงขึ้นด้วยนะส่วนยูจินซอนี่ยังเปิดไม่ได้นะครับ นี่ก็ยังเปิดไม่ได้ส่วนอิมแท็กยูนี่ damage โอ้โหธนูมืดแบบสุดยอดจริงๆ น่าเปิดหานะ หลักๆนะครับ ถ้ารีได้ตัวซอจีอูอิมแท็กยูนะฮะมินฮยองกู หรือตัวเอมมาลอเรนเนี่ยเล่นได้เลยแบบผมนะรีให้ได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ถ้าได้อาวุธมาด้วยเนี่ยก็อย่างผมเนี่ยรีได้ตัวดาบดอกเหมยมาอ่ารีได้ดาบดอกเหมยก็ได้ปืนคิวเดอะวูฟก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น อ่า ชิ้นนี้นะครับ ดาบจักรพรรดินะ แต่ผมเชียร์เป็นสองอันนี้นะ ดาบดอกเหมยกับปืนคิวเดอะวูฟนะครับ จะดีที่สุดนะ แต่ดาบดอกเหมยเนี่ยอันดับหนึ่งคิวเดอะวูฟเนี่ยผมให้เป็นอันดับรองก็แล้วกันนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหากันนะ โอเค ผมมีอยู่หกสิบสี่ใบนะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ quest กันด้วย ก็ผมได้ดาบดอกเหมยมาแล้ว ผมจะเปลี่ยนเป็นปืนคิวเดอะวูฟแทนนะครับ แล้วก็ตัวละครสามตัวนี้เลยที่ยังอยากได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คิดว่าน่าจะได้หนึ่งการันตีแน่นอนนะฮะ ไป ลุยครับสิบรอบแรก อ่า มาลุ้นกันว่าจะได้ SSR หรือเปล่านะครับ โอ้โห แบบฟาร์มมาเล่นมา error นะ ไม่ได้นะ ทรงอย่างนี้ไม่น่าได้นะครับ โอ้โห ออกยากจริงนะฮะ คนดวงดีก็ดวงดีเนาะ คนเกลือก็เกลือ อ่ะ ได้สีม่วงมาสองชิ้นนะครับ ก็ได้เป็น อ่า ดาบ ดาบอะไร ดาบธาตุอะไร ดาบไม่มีธาตุเหรอ <laughs> เออ อ่ะ รอบแรกเกลือนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนจุดกันนิดนึงนะ โอ้โห หาจุดแบบดีๆหน่อย เปิดกาชาทั้งที นี่ มายืนข้างนี่ครับ สุดหล่อของเรา เฮ้ย ผมอยากได้ตัวละครตัวไหนอะ ตัวนี้ผมอยากได้ตัวนี้ มายืนข้างตัวนี้ดีกว่า เออ มันเป็น มันเป็นทริคนะฮะ <laughs> ต้องมีแบบสายมูละนะ เอามา ผมได้ยืนข้างตัวซอจีอู แล้วซอจีอูก็ต้องออกมาให้ผมนะครับ ไป ลุย ไปอีกสิบรอบครับ อ่า มา สีแดง error หน่อย error เต็มจอหน่อย โอ้โห ไม่ error เลยฮะ ไม่ error เต็มจอนะฮะ ลุ้นยากอยู่เหมือนกันนะ แดง โอ้โห ไม่แดงว่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวให้อีกรอบนึงนะฮะ ปึ๊บ Error หน่อย โอ้โห ไม่ error เลยอะ ไม่ error ครับทุกคน โอ้โห เกลือจัด มา ปึ๊บ ไม่แดง ไม่อะไรเลยนะฮะ โอ้ย ผมได้ตัวนี้ว่ะ อ่ะ ได้อยู่นะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้ อืม อ่ะ อยู่หน้านี้บ้างนะ อยู่หน้านี้ อยู่หน้านี้ อยู่หน้านี้นะครับ ไป ลุย เปลี่ยนจุดไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ ไปครับอีกสิบ error มา โอ้โห ทำไมมัน error ยากขนาดนี้อะ โอ้โห error เต็มจอ โอ้โห ไม่มาเลย มา ปึ๊บ ไม่แดงครับ โอ้โห เรียบร้อย อ่ะ ไปอีกสิบ โอ้โห นี่จะการันตีนะ <laughs> เปิดไปเปิดมาจะการันตีแล้วเนี่ย error ยังไม่ออกให้ผมเลยนะฮะ โอ้โห ไป ได้แค่ตัวเดียวเหรอมั้งนะคลิปนี้ดูแล้วนะครับ มาหน่อย ปึ๊บ โอ้โห ไม่แดงจริงว่ะทุกคน อะไรวะ มันต้องการันตีจริงเหรอวะ อ่ะ อีกสิบรอบครับ มาเปิดตรงนี้มา เปลี่ยนที่ไปเรื่อยละ <laughs> ไป โอ้โห ไม่ออกว่ะ อะไรวะ สี่สิบห้าสิบครั้งไม่มาเลยเหรอ SSR ออกยากไปหรือเปล่า error หน่อย อื้อหือ ไม่ error เลยฮะ ไปข้ามไปเลยนะครับ ไม่ error เลย โอเคมาเดี๋ยวเรามารับ quest กันนิดนึงนะฮะ น่าจะได้การันตีแน่เลยนะครับ ออกยากจริง เอามา ปึ๊บ โอเครับมาอีกสิบครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจากตรง quest ที่เราเปิดนะครับ อ่า นี่ รับมาอีกสอง อ่ะ ไม่รู้พอการันตีหรือเปล่า <laughs> ดูทรงแล้วการันตีชัวร์ อ่ะ หกสิบสี่แล้วนะ จะแปดสิบแล้ว แปดสิบ นี่คือการันตี SSR หนึ่งตัว เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อน ผมอยากได้ตัวละครมากกว่าปืน คิว The Wolf ขอเอาตัว Impact U ไว้นำหน้า ตามด้วยปืน The Wolf ห้ามออกนะ ปืน The Wolf นะ ตัวละครมาก่อน สามตัวเนี่ย เออ ยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ย เกินไปปะ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า โอ้โห มา มา นี่ มาแล้ว ไม่ใช่ตัวละครแน่เลยวะ ของซ้ำเหรอ เออ มัน มันมา มันไม่ขึ้น error อะทุกคน ผมคิดว่าเป็นตัวละครซ้ำแน่เลยวะ ไม่ก็เป็นอาวุธอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่าเป็นอาวุธนะ อยากได้ตัวละครอะ ตัวละครปะ เฮ้ย โอ้โห อ่ะ ซอจีอูออกว่ะ โอเคนะครับ ได้เป็นทางด้านตัวซอจีอูมานะครับ ก็ อ่ะ ได้อยู่นะครับ ซอจีอู โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้กันต่อนะ นี่นี่ตู้นี้ครับ ชเวจงอิน นะครับ มีโอกาส drop ตัวอะไรบ้างนะฮะ เราเปิดหมดเลยคลิปนี้ ตู้นี้ drop อะไรบ้างอะ เอ้า มันดูไง อ๋อ มันต้องดู rate drop ตรงนี้ อ่ะ ก็มีตัว อ๋อ โอเค อ่ะ มี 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 มีหมดนะ อ่ะ ไป เปิดหน่อยนะครับ เผื่อตัวละครออก ลุย ปึ๊บ มา มาหน่อยดิ มาหน่อย โอ้โห เงียบกริบเลยฮะ เงียบกริบเลย เงียบจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ผมไม่รู้จะยืนตรงไหนละนะฮะ ยืนตรงสะพานขึ้นแล้วกัน <laughs> เออ ออกยากจริงฮะ โอ้โห ไม่รู้จะทำไงละนะฮะ ไป ปึ๊บ มา โอ้โห ไม่มาฮะ อะไรวะ ออกยากมาก ออกยากจริงๆนะฮะ รับภารกิจตรงนี้นิดนึงนะ ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ขออีกทีนึง โอ้โห ออกแบบออกยากเกินอะ เกินไปครับ อ่ะ ได้เงินมา หก โอเค ตัวสามใบ โอ้ ออกหนึ่ง ออกน้อยจริง อ่ะ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ มา อีกสิบใบ ชเวจงอินจงมา ไป โอ้โห ไม่ error ไม่อะไรเลยวะ โอ้ย ยากจริงนะ เกลือจริงๆครับผม ปึ๊บ แดงอยู่อ่ะ แต่ไม่รู้ได้หรือเปล่าอ่ะ เออ โอ้โห ไม่แดงนะฮะ อ่ะ คลิปนี้ เอ้ย เกลืออะไรขนาดนั้นวะ โอเคนะ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ เดี๋ยวขอทิ้งท้ายหน่อยได้ปะ มีสักอีกสองใบปะ อ่า น่าจะมีอยู่ ถ้ารับจากภาพตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดอันนี้อีกสักหน่อยไปทุกคน นี่นี่นี่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งดิ อ่ะ ผมได้ตัว อ่า ตัวนี้มาแล้วใช่ไหม ผมอยากได้เป็นตัวนี้นะครับ อ่า นี่นี่นี่ อยากได้ตัวละครเยอะๆเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะว่า สิบ ครั้งเนี่ย ได้ไหม เออ มาปะ หมาว่า error หน่อยดิ error error เออนี่แหละ error แล้ว error โอ้ยจอจริงๆนะเออขอตัวละครเอาตัวธนู ตัวธนูตัวธนู อยากได้ตัวธนูนะ ไม่ก็เป็นตัวฮิวก็ได้นะ healer อาวุธออกแน่เลยว่ะอย่างเงี้ย <laughs> อาวุธแน่เลยนะฮะดูทรงแล้วมาตัวละคร ตัวอะไรวะ เอออ่ะตัวฮิวโอเคนะได้ตัวฮิวมานะครับผมนะมินบยองกูนะอ่ะตัวละครนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับก็ เฮ้ยเหลือไอตัวธนูละนะครับปืนคิวเดอะวูฟแล้วก็ อ่าเป็น <coughs> เป็นดาบอันนี้ไหม อ่ะตัวละครมาก่อนแล้วกันผมอยากได้ตัวละครก่อน เอาไว้ใช้งานนะครับ อืม อืมก็คลิปนี้นะครับได้ SSR มาสองตัวนะก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูกันก็จะมีทางด้าน ก็จะมีทางด้านตัวละครสองตัวที่เพิ่มมาใหม่นะก็จะเป็นซอนจีอูกับมินบยองกูนะผมอยากได้ตัวธนูเลยตอนนี้ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ